โย่ให้ที่ผมเองพีทหนึ่งสองอยู่ในเกม Roblox แบบ Race Restaurant Tycoon หรือว่า Resty Tycoon นั่นแหละ
อย่า
อ่ะ วันนี้ก็อัดคลิปสองคลิปเป็นปกติเมื่อวานขี้เกียจเลยอัดแค่หนึ่งคลิป
ใช่ ใช่ <laughs>
อ่ะ วันนี้ก็จะมาเล่น เกมนี้เฉยๆ ไม่มีอะไรมากหรอก
ใช่ แต่อาจจะมีบางคลิปที่ผมอาจจะอัดก่อนพีทก็แล้วกันนะ อันนี้บอกไว้ก่อน เพราะมันสนุก
ใช่
มันสนุกอ่ะ เอาแหละ ได้ไปไปทำหน้าที่ คือต่าง ถ้าใครอยากรู้ว่าพีทเขาทำอะไรก็ไปดูคลิปพีท
มาร้านเดิม
ถ้าใครอยากรู้ว่าพีทว่าผมทำอะไรก็ไปดูคลิปผม พวกเรานั้นจะทำตามที่เราต้องการแต่ละคนว่าแต่ละคนนั้นจะทำอะไรกันแล้วมีอะไรว่าแบบจะทำไงในการแก้ปัญหา เพราะเกมนี้มันโคตรในการใช้สมอง
อ่ะ
เพราะเกมเก่ามันเพิ่งเคยเล่นผมไป ที่ทำให้ผมนั้นจนแบบจนมากๆ จนแบบ อ้า อ้า แต่ตอนนี้ก็
อันนั้นก็เกินไป
แต่ตอนนี้มี ไอ คิว เยอะกว่าเดิมก็เลย ก็เลยแบบ ก็ไปได้สวย ด้วยความที่โตแล้วไง ก็ต้องถึงวัยที่จะต้องแบบมีงานมีการอะไรแบบนี้ก็เลยแบบ
ก็เลย
เรามาเล่นเกมนี้ดูเผื่ออาจจะเหมือนเหมือนกัน
ก็เลยไม่เข็ดไง
แบบไม่เข็ด
ก็เลยไม่เข็ดไง
ใจก็เลยลองกลับมาเล่นอีกรอบนึงแต่คราวนี้ ไอคิวเยอะกว่าเดิมเลย มันก็เลยพ่ายแพ้ผมไป
มันภาคสองไง
ใช
มันไม่เหมือนกับ่ภาคแรกที่ภาคสอง
ภาค ภาคสองนี่บอกเลยนรก
ภาคแรกเราประสบความสำเร็จนะ
โอ๊ยเดี๋ยว <laughs> ลืม ลืมติดหลังคา ลืมติดหลังคาหน้าหมุย ติดหลังคา หลังคา เออ
พูดคำหยาบสิ
แค่บอกว่าหมอยเฉยๆเอง
เราต้องข้ามมีคำหยาบ
เออ ก็
ไม่ได้
ดูดิ สอรี่ อย่าเอาไปทำตามก็กันที่พูดไป เอ่อ ตอนเมื่อกี้ เด็กๆห้ามเอาไปทำตามเด็ดขาด ยกเว้น เอ่อ คนที่โตแล้ว
เฮ้ยเราไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะเว้ย เราติ๊กว่าเออวิดีโอไม่เหมาะสำหรับเด็ก แต่ว่าเราดันไม่ไม่มีคำหยาบ ไม่เป็นไรหรอก เนื้อหาอาจจะไม่เหมาะสม ต้องคิดในแง่ดีก่อน
ใช่ ต้องคิดในแง่ดี
เออ แง่ดีจัด
มันก็ดีเกินนะ
แต่ผมยังคิดในแง่ดีได้ แต่เพื่อนผมนะสิ เขาบอกเขาเป็นคนที่คิดโลกในแง่ร้ายตลอด ที่ผ่านมาหกสิบล้านปี
<laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
เขาเขาก็คิดแต่โลก
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น ฉันเสียใจ
อ่ะ
ฉันจะขับรถไปบึ้มบ้านเก
วันนี้ผมก็กะว่าจะเล่น
ยิบโจร สองสามรอบเนี่ย
ก็กะว่าจะพัฒนาร้านไปสักนิดนึง มันเล่นไปได้สักนิดนึงก็จะปิดคลิป เออเพราะว่า ไม่ได้รีบอะไรหรอกเพราะผมไม่ได้ตัดต่ออยู่แล้ว
ยังไงนั้นพวกเราจะเก็บ นั้นแต่คนจะมีหน้าที่กันว่าจะเก็บตังค์ยังไงก็ได้ให้ให้ถึงหนึ่งพันโดยที่แบบใครไวที่สุดแบบโดยที่ต้องแบบ ใช้ตังค์ที่ทั้งหมดที่ตัวเองเคยทำมา มาลงทุนว่าสุขใครจะได้รายได้เยอะกว่ากันแล้วใครจะ เออได้เงินหนึ่งพันก่อนกันโดยที่แบบห้าม เออกักตุนตังเอาไว้ โดยที่แบบต้องแบบเออเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือต้องใช้ตังค์ทั้งหมดที่ตัวเองเคยกักตุนมามาแล้วแล้วก็เอามาเอามาไว้ในนี้แล้วก็จะทดสอบดูว่าใครนั้นจะมีความโชคดีและโชคร้ายแตกต่างกันว่าลูกค้าคนที่จะมาเป็นใคร
ลงทุนตลอดเวลา
แล้วก็ การใช้สมอง ก็ด้วย ส่วนหนึ่งนะ
สมองไอคิวสามพันสองร้อยที่ยังเหลือในสมอง เออแล้วอันนี้ล่ะนะคะ
อาหารอาหารแช่แข็งเริ่มหมดแล้ว ไปซื้อหน่อยดีกว่า แต่ไม่มีใครกินอาหารแช่แข็ง เดี๋ยวเอาแต่กินมังสวิรัติ ไม่กินเนื้อกินแต่น้ำ
มังสวิรัติ
โอ้เราถึงหนึ่งพันก่อนแล้วแต่ว่ามันบอกว่าแต่ว่าเออ อยากให้ถึงสองพันอะ อยากท้าทายไงอยากท้าทายอยากให้ถึงสองพัน
ที่จริงเราเหลือเออ ที่จริงเราได้หนึ่งพันแล้วแหละแต่ว่าเราไปลงทุน อ่ะรถติด รถติดต้นไม้ สับบอลใหม่ดิครับรออะไร
สปอนใหม่ ดิฟอย่างหล่อที่ไปละ
อ่า ซึ่งเราต้องมาซื้ออาหารไม่เหมือนภาคแรกที่สั่งอาหารออนไลน์
ดิฟหล่อที่เกิน ใช่ ถ้ามันถ้าเกมใหม่ครั้งเนี้ย
ใช่สั่งผ่านออนไลน์
อัปเดตอะมันมีการสั่งอาหารออนไลน์นี่บอกเลยจะ มันจะรู้สึกว่าแบบเออมันรู้สึกว่าเริ่มใกล้ความจริงละ ไม่ใช่ใกล้ความจริงแบบ
ง่ายมันง่ายขึ้นตั้งเยอะ
ใช่ พวกเราจะได้ตังค์เยอะกว่าเดิม เพราะพวกเรานั้น เออ
ไม่ต้องขับรถแค่นั้นแหละ
ใช่
ดีนะเกมนี้ไม่มีค่าน้ำมันด้วย
เออไม่งั้นจะหนักกว่าเดิมอีก
ไม่งั้นเรานี่แบบเดินไปซื้อของ
ไม่งั้นพวกเราได้เดินไปซื้อของแน่นอนตอนเวลาแบบมีเงินน้อยๆแล้วรถ
แต่ก็นะมันเดินไปซื้อของไม่ได้
น้ำมันหมด
ใช่มันเดินไปซื้อของไม่ได้
แต่มันกดชิปวิ่งทีนึงอย่างอย่างกับเดอะฟาส ไวยิ่งกว่าอะไรซะอีก
อุ้ย เริ่ม
เออตังเริ่มจะหมดละ อ่าซื้อไอ้ของชิ้นนี้ก็น่า
เออเธอทำแบบว่าเธอขยายตรง ร้านเธอขยายตรงที่จอดรถยังไงอะ
ก็แค่เอ่อกดไปที่รูปค้อนน่ะแล้วก็แล้วก็กดไปตรงที่เอ่อ เป็นรูปเหมือนอัปเกรดเนี้ย ร้านอ่ะนั่นแหละ รูปอัปเกรดร้านมันก็จะมีลาน
อ๋อ ไอไอรูปนี้โอเคเข้าใจละ
มันก็จะมีที่เอาไว้จอดรถจะราคาจะแพงขึ้นเรื่อยๆตามที่เธอวางไว้ถ้าเธอวางเอาไว้เอ่อ สามอันราคามันก็จะทั้งหมดสามพัน แล้วถ้าเธอวางวางไว้แค่ถ้าเธอมีแค่หนึ่งอันเธอมันก็จะราคาแค่หนึ่งพัน ตามราคาที่เออกำหนดเอาไว้ เอาจริงนะจ้างคนมาเซ็ตพวกเออของ
แอบดูร้านคนอื่นดีกว่า โอ้ย โอ้ my god ร้านคนอื่นทำไมเขาดูโหเท่จังเลย ดูสิ
<laughs> จ้าง
ซูเปอร์มาร์เก็ตจะชัด
จ้าง จ้างพนักงาน เออมีมีหน้าคู่กันด้วยหน้าคู่กันนี่ฝาแฝดกันมัน อ่ะ อ่าแมงวัน
อู้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะตะกี้ผม
แมงวัน
อ่ะ นั่นเหรอนี้
อันนี้อะไร
อ่ะ หน้านี้ มันเดินผ่านตรงนี้มาได้เป็นกำแพงไม่ใช่เหรอวะ โอ้ที่นี่ไม่อยู่ด้วยรู้สึกเออมีสังหรณ์ใจแปลกๆ
<laughs> ว่าจะเจอผี
เธอลองมาดิ รู้สึกว่าเราเจอแปลกๆเว้ยแล้วก็จะตั้งชื่อซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ชื่อว่าซูเปอร์มาร์เก็ตผี เธอลองเออมาตามเราดิเธอลองมารถเพื่อนบ้านดิ
<laughs>
ไม่ดูเพื่อนบ้านตัวเองเลยเหรอ ลองมาดูดิ
นี่คือเริ่มต้องใช้ตังค์ในการลงทุนเยอะ
เพื่อนบ้านนี่โอ้โหเดินทะลุกำแพงได้อะให้ตายดิโรบินอย่างกับผีหลอก
โอ้โห ก็เป็นไปงั้น เออ แหวน ราคาเก้า ร้อย แต่สิ่งที่ได้มาคือหนึ่งพันสองร้อย
เอายาว
ลงทุนทีเดียวคือรวย
ๆไปทำอะไรนะ
ตอนนี้คำนวณอยู่ เรารู้วิธีการมันเลย
ให้คำนวณไปทำไมกิ๊กก็ ลงไปเถอะ
อะ แน่นอน
นี่เราเก็บเงินเพื่อซื้อเอ่อ ที่เอาไว้ให้รถเข้าเพิ่ม บอกรอสำรวจแมปดีกว่าเผื่อเจออะไรดีๆ
อืม อืม
แต่แมปเขาก็สร้างมาให้เราแล้ว สำรวจบ้างล่ะ ไม่ได้สงสัยต้องใช้รถ อุ้ยขึ้นไม่ได้ แต่ต้องให้รถช่วยแล้ว
อืม นั่นของมี นั่นของมีมห้าไม่พอ ไม่ ไม่พอหก
นี่ไง เฮ้ยเธอขึ้นมาตรงนี้ได้เปล่า
เออ
เรียนเก้าโมงใช่ไหม
ครับ
เก้าโมงยี่สิบโอเค
ครับ ครับ
ส่วนเรื่อง Tower Defense ผมอาจจะอัดก็ได้
ก็เมื่อกี้คื อ
Tower Defense Simulator มันก็ไม่ต้องห่วง
ที่ตอนเมื่อกี้ที่ได้
เดี๋ยวผมจะอัดต่อแน่นอน ไม่ได้ทิ้งมันแน่นอน
ที่ตอนเมื่อกี้ได้เสียงอ่ะอันนั้นมันเสียงของครูผมเองแต่แค่เออครูที่ครูมาที่บ้านไม่ใช่เพราะอะไรหรอก จะมาดูแล มาดูแลแทนพ่อกับแม่เพราะพ่อกับแม่ไม่ค่อยว่างแต่แม่อาจจะกลับมาที่บ้านเพราะ เออเตียงที่โรงพยาบาลไม่ค่อยนุ่มแล้วก็ไม่ค่อยโอเค และก็อีกอย่างนึงคือติดเชื้อ
ใช่เหรอวะเหตุผลที่พ่อแม่กลับมาที่บ้านมันเป็นห่วงแกมากกว่ากว่าการที่เตียงที่โรงเรียนไม่ กว่าเตียงที่พยาบาลไม่ไม่นุ่มนะเว้ย
มันเป็นเรื่องจริงจ้าเพราะเพิ่งมีคนติดเชื้อจากไอโรงพยาบาลนั้นไปแล้วตอนเมื่อกี้
ใช่ไง แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า มันไม่ใช่ปัญหาเออนั้นมากกว่าเว้ยแกเขาน่าจะกลับบ้านมามากกว่าเว้ยเจอแกแล้วก็อันตรายด้วยไงไม่อยากอยู่เยอะ แล้วแกบอกเตียงที่นู่นไม่ไม่นุ่มไม่เห็นผลได้แย่มาก เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เราคิดว่ามันแย่มาก แกเชื่อเราสิว่าเป็นเหตุผลที่แย่มากแล้วก็ยอมรับผิดซะ อ่า ชอบการแบบหันวงอะไรเกมนี้มากแบบแหมนั่นไหน นี่นี่นะ มันรู้สึกแบบอ๋อรู้สึกดีมากแบบหันพวงมาลัยด้วยความสมจริง หันเลย มันมือเกินอยากกดอ่ะแบบมันรู้สึกอยากกด
อยากกดขี่ อยากกดละถีบ ตอนนี้อาหารแช่แข็งบอกเลยไปได้ดีมาก
แกทำธุรกิจขายอาหารแช่แข็งหรือไงฮะกูถามจริง
ตอนนี้ไปซื้ออาหารกระป๋องต่อดีกว่า เอ๊ะ ไปซื้ออย่างอื่นดี
อ่ะ
อืม อาหารกระป๋องก็น่าจะเก็บไว้ก่อนดีกว่า เก็บไว้ แป๊บนึงเก็บ เออ
อ่า
อาหารกระป๋องอันนี้เก็บไว้ เดี๋ยวจะจะอ้ารถ ลืมไปเลยว่าเวลาขับรถอยู่ ห้ามเออกดอะไรเลย
อ่ารู้สึกอยากได้แบบ เอ่อตรงที่จอดรถเพิ่มอีกจังเลย
ถ้าอยากได้ก็ต้องเก็บตังค์ให้ถึงหนึ่งพันนะครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่ผมจะได้ที่จอดรถเลยแล้วกันนะ
ประมาณสองพัน เออ เร่งสปีดใช่ไหม
โอเคเราตัดคลิปละ รอให้เราได้รถก่อน แล้วค่อยตัดกลับ
โอเค นี่คือบอกเลยว่า
แค่กดพอสคลิปไว้อะ เออเราก็แค่พอสคลิปไว้พอถึงตอนที่เราโอเคถือว่าดีแล้วแล้วก็ค่อยกลับมาเว้ย ซื้อของเร็วๆอีเก ของไปเร็วๆซื้อของไปเร็วๆอีเก
<laughs>
เออแหละไปแล้ว อ่าเย่ ผู้รักสุดเซ็กซี่มาแล้ว เลือกข้าวโพดได้ตามใจชอบเลยครับ เอ่อเลือกผักกาดได้ตามใจชอบเลยครับ เลือกแล้วซื้อไปด้วยนะครับ อย่าลืมจ่ายชิปให้ผมด้วยนะครับ ถ้าไม่จ่ายผมจะยึดรถคุณนะครับ
ชั่ว เองมันชั่วเองรู้ป่ะ
เพราะว่าตรงนี้มันคือที่ของผมผมจะทำอะไรก็ได้กับรถคุณ
โอ้มันชั่ว
ดังนั้นคุณต้องให้ทิปผมหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง หากเพื่อนคุณกลับไปแล้วผมจะยึดรถคุณณบัดนาว นะ
เออ
สวัสดีครับสนใจจะเอาแตงโมสักสองสามลูกไหมครับ
อ่ามีเสียงรบกวน
เฮ้ย
ที่ไม่ใช่เสียงคน
เร็วๆหน่อย โอ้โหเขามัน เขามาดูซุปด้วย ซุปสุดหล่อเท่ อ่าดูไข่
อืม
เขาหยิบไข่ไปแล้ว แตงโมหยิบไปสักสองสามลูกก็ได้ เร็ว แหละ
แหวนมีคน
แอร์เส้นลงไปหน่อย
มีคนซื้อปุ๊บคือฉันรวย
ได้ เอายาวๆเนี่ย เอาของก่อน เอาของหมด ข้าวโพด ไข่จะหมดอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรเหลือสี่อัน พอประทังชีวิตได้อยู่ เร็วๆอยากได้ที่จอดรถจะตายอยู่แล้วจะได้ตัดคลิปกลับมาสักที
<laughs>
รีบซื้อแล้วซื้อขอร้องผมจะซื้อที่จอดรถเพิ่มนะ
พีทรู้เปล่าว่าเราเราเก็บคลิปทั้งหมดไว้เลยนะเนี่ย เนี่ยถ่ายไว้เลยนะเนี่ย
แอลรู้
<laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหน <laughs> ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
นั่นแหละเย้เราจะได้ที่จอดรถสักที เหลือแค่ร้อยยี่สิบเท่านั้นเอ้ย แค่ร้อยยี่สิบเท่านั้นข้าก็จะได้ ได้มา
เดี๋ยวนะ สงสัยมันน่าจะไม่ค่อยโอเคอันนั้นเนี่ย
มาซื้อกันเลยครับ โอ้ไข่เหลือสามอันแล้ว ซื้อจอดรถเสร็จต้องไปซื้อไข่แล้วแหละเออสภาพไข่จะหมด โอเค ก็ซื้อกันละ ซื้อซุปอันเดียว ซื้อไข่
คิวร้อย
โอ้ซื้อผักกาด ซื้อถั่ว
นั่นไงว่าแล้วมีคนซื้อแหวนจริงๆด้วย
งง yes
ก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมเงินทำไมเงินเพิ่มแบบเยอะจังเลย เพราะมีคนซื้อแหวน
ลงความ
เพราะมีคนซื้อแหวนยังไงล่ะ
ไปที่นี่ไปที่นี้ อ่ะที่ผมมาก่อน
เย้สองร้อยแล้ว โอเคขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะ เพราะสองร้อยแล้วในการแข่ง บ๊ายบาย
อ่ะ
พี่จะบ๊ายบายด้วยไหม
ตัดคลิปออกมาแล้ว
เบอร์ ลาก่อนปิดคลิปแล้ว ตอนนี้ได้ได้เงินสองพันแล้ว วิ่ง